อิ่มอิ่มหรือปั่นสองปั่นอยู่นะ
สวัสดีครับ FC ครับ
อันนี้อ่ะ
เอาว่าปิดเสียงบ่
เออ
โอเค
มา
ปิดเข้าถ้าปิดเสียงน้อง กวนเลยนะเอาลองปิดดูลองเอาปิดดู
มันมีลิขสิทธิ์บ่ครับ
พอปิดเสียงนะ ปิดเสียงได้ก็ได้ไหม
อุ้ยไฟดับ
คอยดูนะฮะว่า
ออกมาออกมา
โอ้โอ้
เห็นบ่ ถ้าปิดเสียงไม่ได้เลยเห็นไหม
เต้นเต้น
เพลง มักเพลงมักเพลง เต้น เต้นแล้วเต้นแล้วครับเต้นอยู่ข้างหลังนู่นนะฮะ
ยายาตกใส่ตาย
วันนี้กินข้าวกับ
โอ้เตะเลย ตกใจ
ทอดหมู
เอาอย่าไข่เปิดแห้งเอาเปิดแห้ง
ตำบักฮุง แล้วก็มี ปลากระป๋องครับอาหารทะเล
เฮ้ยเดี๋ยวดีแต่ว่าอันนี้นี่
โชคอยู่ข้างหลังนะ น้ำลาย อะไรอีกแล้ว
สั่งหน่อย สั่งหน่อยเหยียบนุ่มไหมมึง
อยู่นู่น
กระโดดหนึ่งสองสาม เออเขาเก่งนะวะ
แม่โสก็ล่อกินข้าวอยู่นะครับ BUABAN มานั่งกินข้าวเร็วบัว คือตอนเนี้ยไม่สามารถปิดเพลงได้เลย
อุ้ย ใช่ใช่
เป็นหนัง
อิ่มแล้วกินน้ำ เดี๋ยวก็กินก่อน เอาน้ำไปกินก่อน
จะก็ไม่อีกวัน
กินตำบักหุ่งครับพี่น้องตำบักหุ่ง เผ็ดมาก
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
กินข้าวไปน้ำ ฟังเพลงแต่ไปน้ำเนาะ
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
ไม่อยู่ใส่
เนี่ยไปขอพาเติ้ลไปฟังเพลงบ่
เออตอนนั้นขึ้นมหาลัยเนี่ย
รู้แล้วสองปั่น
โอ้ลูก เริ่มใหญ่แน่เลย แม่มากินข้าว
รู้แล้วสองปั่น
ปล่อยยิบจานมาให้แม่นะ
มันจะอยู่ไหนวะล่ะ
นั่งคุณอยู่ นั่งคุณ
บ่ดื้อดอก เอาเปิดเพลงมาแล้วเอาข้าวเหนียวมา
เอาบ่าย
โอ้กินครับอยู่ บัวนากินครับอยู่
กินปลากระป๋องครับ
สมอันนั้นสมมั่วได้หรอ
ฮะ
สมมั่ว
เอาเต้นเต้นเต้นเฮ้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 
ทอดอ่ะ
เฮ้
เต้นอยู่
อียังพายุพายุ
ฮะ
โอ้
เราจะให้ดูใกล้นะ ของกินวันนี้มีอะไรบ้าง แต่น่าแซ่บ
น่าจะขอไปอีกนะ
ๆครับ ดูฮะ
เฮ้ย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 เขาเบิ่งเขาเต้นให้เบิ่งเขาเต้น
วันนี้มี ตำบักฮุง อ๋อเขาเต้นบ่อ่ะเต้นเต้นลูกเต้นนะ
เออ เต้นเป็นเบิ่ง
อ่ะเต้นนะเต้นนะ โอ้โอ้เมาหรือเปล่าเนี่ยเมานมโอ้โอ้โอ้ เอาคักโอ้โอ้โอ้ท่าอะไรเนี่ยโอ้เสียเส้นเหรอลูก
เขากินข้าวเหนียวเบิด
เอาเข้าไป
เอาไปให้คนแน่
มีอะไรเนี่ยพ่อ
ปลาทอดกล้วยเนื้อทอด
เนื้อทอด
ปลาป๋อง
มีตำบักฮุง
เอาอีกมา
แม่นเนาะ
มี ปลากระป๋องนะฮะยำปลากระป๋อง
ต้องการดี
ส่วนคนนู้นก็ไม่สนอะไรเลยครับข้างหลังผมนั่น โอ้โหเต้นเพลงอย่างเดียวครับ
เดี๋ยวมันสิมักตาม
มวนบ่ลูก
กินน้ำที่เราแต่กินน้ำ
แสบแสบ
โอเคกินตามหุ้ง
เป็นไงพ่อ
เดี๋ยวมากินกันตามหุ้งมาได้อย่าง
แสบบ่ พ่อเสือเขามีคนทำกับข้าวให้กินแล้ว ใช่ครับผม ไม่ต้องกลัวว่าน้องชายผมจะ อดอยากนะครับถึงเขาไม่มีคนทำกับข้าวให้กินเขาก็กินข้าวทุกบ้านครับ ไม่บ้านดาวก็บ้านทองเพชรนะฮะ สองบ้านนี้แหละ
เอาไว้ แม่ มันบอกแล้วลำหยาตรงนี้
แม่จะไปเอาอีกเก่า
รู้ทางแม่ก็ติด
โอ้เปิดเพลงนี่ยูเลยว่ะBUABANนะ
หัวโป๊ะโป๊ะ
ดูฮะ เสียงลมเข้าไหมครับ มีเสียงลมไหมพอดีเปิดพัดลมใส่ โอ้ยตาบังหูเป็นตาแสบบึงพี่น้อง
มันก็เริ่มจะสุกเนาะบอก
บังหู
สีเหลือง
อันนี้แม่ผมเป็นคนที่ตำมะละกออร่อยมากนะครับ
แล้วก็เสริม
มันละถึง
มีแต่เสียงเพลง ไม่ค่อยเจอเสือ เขาไม่ค่อยมานะช่วงนี้ไม่ค่อยมาถ้าเจอก็จะเจอช่วง
มาอยู่
ควายใช่ไหม
วันนี้มาอยู่
อยู่โรงควายไม่ตอนคืนน่ะ
เขาต้องไปไล่โซดนาทีนั่งเด้
สนุกมากอเมริกาน้อยเต้น
กับนั่งมันนี่ตัวจะนั่งเด็กกับ
เอาเต้นลูกเต้น โอ้โห โดนกบเลย
เป็นมักหยองเนาะ
โอ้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 มันทาเต้นแนวใดล่ะอู้
เอาพิซซ่า
ดูเสก กินครับ
แต่ว่า
ข้าวเหนียวปั่นไง ยัดเข้าไปแล้วครับ ไม่มีเสียงลมเนาะ
เรื่องกินเนี่ยติดมันกินดีแหละตำบักหุ่ง
มากกันหม
ฮะ
ตำบักหุ่ง
เสกอะไอเสกมันกินตำบักหุ่งมาดูพ่อเมาะกินนะฮะ แสบคักเลย
เอาก็ถอดเนื้อเล่นป่ะ
เข้ากับทอดเนื้อเลยนะฮะ
ทอดเนื้อปลาทูทอดนี่เนาะ อิ่มละ พอ
อ๋อไม่มีโอเคครับผม เด็กๆได้เงินเดือนหรือยัง
ยัง
ยิ้มยิ้ม โอเคขอบคุณที่แจ้งนะครับว่าไม่มีเสียงลม
ติดยาทาครีมนะติด เช็ดซื่อๆแล้วค่อยไปซื้ออันสมุดอีมาทา สมุดอี
เผลอข้าวเดียวสิเบิร์ดแล้ว
เป็นไง
ตำบักหุ่งขายดีครับ
กูบ่าว
อืม
ไปนั่งบอกกล้วยกันยาไปอุ้นนี่แม่งเหม็นตัวนี้
เอาออกให้เด้อ เดี๋ยวข้ามเดี๋ยวเนาะ
เหม็นนี่ดีแม่งนี่พูดนอน
กินข้าวน้ำพ่อเหมาะ
เด้อกินน้ำตาล
แม่ใครก็ทำกับข้าวอร่อยสำหรับลูก
ที่บ้านหาอะไรกัน
อ๋อโอเคครับ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากค่ะ เห็นส้มตำแล้วหิวข้าวเลยผู้ขายดีมากเลยฮะ ฮะ
ด้วยกันด้วยกัน
ไปอย่างนะ
มันด้วยกันด้วยกัน
สิทธิ์ยิ้มมุมปากนิดนึง จะได้ไหมเนาะอย่างนะ รอแล้วเป็นบาวแล้ว
ไปบ่
เดี๋ยวห้อง
เอาไปนี่หมด
กินข้าวกันอร่อยจังคิดถึงบัว คิดถึงบัวน้อยนู่นครับบัวน้อยเต้นเปิดเพลงให้เต้นฮะรู้แล้ว เวลากินข้าวนี่ไม่ต้องทำอะไรครับ ก็เราก็เปิดเพลง แล้วเขาก็จะไปเล่นแถวแถวลำโพงครับ เขาเป็นคนชอบเสียงเพลงนะ เดี๋ยวขึ้นมหาลัยเนี่ยตัวเอาเงินพ่อแม่ไปแทนเลย
ขอค่าเติมไป
เออ นิสัยนี้
ฟังเพลง
นิสัยนี้ได้แม่เขาเลยนะฮะเออพ่อค่าเทอมแน่โอ้
เฮ็ดที่จังจากของบ่ขอเลยเนาะ
ค่าเทอม6,000ขอ20,000เนาะโอ้คักดีว่ะ
ไผขอสองหมื่น
นะฮะ
จะของอันตัวตลาดทั่วอยู่
ค่าเทอม6,000 ขอ20,000
โอ้จำบอกหุ่นขายออกมาเลยเอากินไป
เอามาเลี้ยงผู้ชาย <laughs> เอามาเลี้ยงผู้ชายนะสายเปย์สายเปย์เออเออ
อย่าไปแก้มันเลย
อะไรระวังนะฮะระวังนะระวังระวัง
โอ้โอ้ no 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 no
ระวังระวัง
บุย
ชอบบึงบักลาน้อยเต้น
เอาเต็มแล้ว
วันนี้
อ่ะดูครับบักลาน้อยเขาบ่กินได้พี่น้องแต่ว่าหากว่ากวนเขาทั่วทิศทั่วแดน
หน่อยก่อกวนเนาะ
แม่อ้อนสายเปย์ <laughs> FC บอก
ไปอยู่ผู้เดียว
แซ่บบ่ทิศเอ้ยกินกินแล้ว
แม่บอกม่วงสุกกับพี่เด้อ
ค่าเทอม6,000แต่งเครื่องเสียง14,000
แม่น ค่าสาวอยู่เด้ ค่าสอนท้ายสอนท้าย
สิทธิ์เสกเดี๋ยวนี้ขยันมากเลยจ้า
การนอน
<laughs> ขยันนอน
วิเขาหมูเด้ทูบาน
ไอ้ยะไอ้ยะเต้นจ้ะไอ้ยะไอ้ยะหมอนั่นก็เต้นมาเศร้าเลยวะ
นึกว่าเอ๊ะมันนี่ฝนมันจะบ่ตกใหญ่บ่
คือว่า แล้วแต่หนาวบอก
คืออยู่นี่
อยู่อยู่อยู่
โอ้โหโอ้โห ดูนักเต้นครับนักเต้น
คุณเด้อเงาะพ่อผลไม้กับมะม่วง มะม่วงสีแดงกับมี่ กินเบิ้ง
เร็วเร็วเร็ว
ลูกเป็นคนมีน้ำหนักขึ้นเลยนะเบิ้งแก้ม
เร็ว ไว้แล้ว
เห็นบ่ ข้าวอ้วน
เร็ว
เสกกับศิษย์นั่งพับเพียบคักแท้
เร็ววันนี้ได้มาโคตรเด็ดมึงเลย
เทตะแก้วนะ
ทำเก่า
ไอ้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 
เทเลย
ยะไอ้ยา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 
แมงตำ
ถ้าเต้นไม้กันสั่น ไอ้ยะไอ้ยะ
ไปไป
ไปแล้วครับ
ว่าซื้อเนื้อตากแดดแมวหลายคน
ทั้งสี่แล้วพอดีแม่ เห็นบ่อยขนาดแม่แซ่ตู้เย็นยังพอดีเลยตอบเราไม่ว่านะ
แม่เฒ่ากับลูกไผ่เว้ากัน
มันหนุ่มพอดีนะเห็นบอก
มาตากแดดเยอะๆแห้งโอ้ยอย่างแมวหลาย
ไม่กินหรอก แม่อะไร
เอ้ยพ่อหมอครับ มากแห้งตำบักหุงเล่า
โอ้ยแม่งอันนี้แม่
พ่อสโลแกน
กินข้าวน้องกัน
โบเมน
แซ่บหลาย เอียงกันนะ
<laughs> ลูกไส้
ขอน้ำกัน
เอาน้ำตาล
กินข้าวน้ำกันสโลแกน
แล้วคนดักเสียงเพลงเนาะ
เดี๋ยวคนเลย
หนุ่มเมกาสิไปถ่ายคลิปก็คือเรียนรู้นะฮะเรียนรู้แทนพ่อแล้ว
ฮักแท้
เดี๋ยวโตไปเขาก็ต้องมีอาชีพเป็น ยูทูบเบอร์คนหนึ่งเหมือนกันนะฮะ
เลี้ยงควาย โตไปจะทำอะไรเลี้ยงควาย เลี้ยงควายพอเสือ
โอ้ลมแห้งบ่นี่ ลมแรงไหมครับ เสียงลมเข้าไหม ทำไมผมรู้สึกว่าเสียงลมมันคือจะแรงแท้
แน่เปิดไมค์พ่อแล้วพ่อ ไม่เปิดได้หรอ
เรียนแล้ววะเรียนแล้ววะเรียนแล้ว
เฮ้ยจะเป็นยังไง
นักเลงเนาะบ่าเสียงเพลงเนาะ ชอบพ่อเหมาะเวลากินค่ะ เสือเขากำลัง ข้าวใหม่ปลามันไม่ได้ยินไม่มีเนาะ ไม่เข้านะไม่มีเสียงลม เดี๋ยวเอามากันเต้นอย่างเดียวเลยเว้ย นั่นน่ะตัวน้อยนะ
แก้มออกเนาะแม่นเอาแม่แก้มเป็นย่อยๆเนาะ
ชอบเต้นได้เขานะ
ขาใหญ่ขึ้นเลย จากขาน้อยๆ
โยกโยกโยก
อ่ะโยกซ้ายโยกขวา
พุ่งออก ข้าวเหนียวสองก่อนพุ่งออกเลยว่ะ
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ อ้าว ฟาดได้ค่ะนี่
บ่ฟาดนะ
<laughs> เรียนแบบพ่อ เขาเห็นพ่อถือนะเขาเรียนแบบพ่อ
มุนไหมคะเดี๋ยว เปิดเหรอ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดก็เป็นอีก
ไม่ปาก ยอมเลยดังที่จะของดูสิ
ฮะ
จมูกขึ้นเหรอ
รูปรอก็พอนี่ละ
รอครับ
มาดูแม่กับลูกสะใภ้ดีกว่า
เขาแน่นของนี่เนาะ
นะฮะ ออ้อนกับซอโส กินตำบักหุ่งน้ำกัน แม่ผมจะ กัดมะเขือไว้ก่อนนะครับ แล้วก็กินแก้มมะเขือ
กินเด็ดซุ่มหมูกับบ่เบื่อเลยเนาะส้มตำ
เสกปิดเพลงเมื่อละ ปิดเพลงมึง น้องเท่าไหร่ละ
เรื่องอะไร บอกม่วงมาแม่
บอกมาขึ้นแบบจะกินบอกเลย แม่กินไม่เป็นเลย
บอกม่วงอยู่ใส่
บอกม่วงกระโดน
น้อยๆนะ
ลมทับน้องเด้อ เพลงหาย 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 ไป
ไม่มีตัวนี้
บ่นแล้วครับบ่นแล้ว
พอเยอะของหมู เพลงหาย
เพลงหาย
ไฟดับไฟดับ
ไฟดับ
น้ำพุงพังแล้ว
ไฟดับลูกไฟดับ
เพชรจังเลยเนาะ
ที่แข็งที่เพียบ
ไฟดับลูกไฟดับ อบอุ่นดีจังครอบครัวนี้ น่ารักค่ะนี่ยัง
อ่ะ
โอ้ยกินบักม่วงกินบักม่วงแดง
ไอ้ยาแกเอามันนี่แม่แกหาย
เดินมาแล้วเอากวนประสาทแม่เขาแล้ว
อย่า อย่าไปล้างมือ
บอกลูกปะ
หนาแม่ แต่สั่นทุกคน
กินมะม่วง
กินดีหมด
เปิดมาก็อร่อยทั้งครอบครัวอิ่มหมดแล้วครับตอนนี้เหลือแค่ อีแม่โสคนเดียวครับ
เดี๋ยวจะฟ้องอะไร
อีแม่โสสู้ๆครับ แล้วก็มีหนุ่มอเมริกาครับเดินไปเดินมา
ไม่ยังหาย
เพลงหาย เพลงหายเขาว่า
ไม่เงียบ
เพลงเงียบเขาก็เลยทา
เพลงมันเมื่อย เพลงเมื่อย
เพลงแม่ลูก เห็นส้มตำคิดถึงบุญลาย
แม่อยู่
คนเมืองกรุงต่างคนต่างกินข้าวนานๆถึงมากินรวมกัน ร่วมกัน ผับเปิดอิ่มพอดีนะพ่อโอ้ผับปิดอิ่มพอดีนะพ่อใช่ครับ เบิ่งแล้วมีความสุขมีรอยยิ้มอบอุ่น แล้วก็เบิ่งอีแม่ผมนี่แล้วเหลือแล้วผู้เดียวเนาะ
เขากินเบิร์ดเลยเนี่ย
มากินอิ่มไปแล้วตอนแรกเราไปเบิ่งหลานอยู่แกไปดูหลานครับตอนแรก
ตา
แกก็เลยยังไม่ได้กินกับเพื่อนนะ
ตา
จะกินนั่นยังแม่น่ะ
กินเนื้อ
ทอดเนื้อ แม่กินทอดเนื้อครับ
มะม่วงสีแดง
หมกอกร่อง
จะแสบอีหลี
บ้านเรามีสีม่วง
นี่
อยู่สวนอ่ะม่วงสีม่วง
สาระ
เอ้า ตัวแค่ยัง
กินไป
มีหัวสีม่วง
กินไปบ่ละบอก
ไอ้สิงเนี่ย เดี๋ยวกินอะไร กินมาม่าอร่อย
ตอนนี้โควิดต้องกินข้าวคนเดียวอยู่กทม ผู้ชายหน้าตาหล่อจัง
หาหนามาลูกอ่ะ
เห็นบัวกินทุเรียนออกไปจัดมา3 โลโอ้โห
โอ้ยยังไม่ได้ไปดอกเลย
ปาด3 กิโล กินคักแน่แต่เจ้า
ผู้ใด
มันบ่ค่อยหวานเนาะพ่อ
เป็นตาแซ่บแท้
มันใส่สุกเนาะ
เอาแค่ยังลูกบัว
แต่เนื้อมันนุ่มเลยแม่
เนื้อมันแซ่บ
ดูครับน้องบัวบาน นั่งทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะ จะเป็นยูทูบเบอร์แทนพ่อแล้ว ดูฮะ โอ้ยนะโอ้โหมวนแต่ว่าเกิดเป็นลูกใต้ผมนี่
โอ้ยคือคำใหญ่เนี่ยมันสิมาลูกต่อไปเลย
อ๋อ
กัดว่า
อ๋อ <laughs> โยนถิ่มเลยวะ
จม
เล่นไม้กันสั่นอยู่นะครับ เล่นไม้กันสั่นแล้วก็กินมะม่วงไปด้วยครับแหม่สบายดีป่ะ โอ้ไส้คอย จอมลื้อนะสักพักก็จะเอาของเล่นมาเทเล่นนะครับ ให้แม่เขาเก็บ แม่อ้อนผ่าคลอดหรือคลอดธรรมชาติคลอดธรรมชาติครับ
ยังบอกไม่ได้
เดี๋ยวจะหมอจ้ะ
ดูแล้วครอบครัวอบอุ่นอยากกลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดค่ะ
คันกลับหัวเด็ดขอดอีกอยู่ คันบ่กลับหัวนี่ต้องพา
อยู่บ้านนอกก็ดีเลยครับพี่น้อง แต่ อยู่ไสก็ดีเบิดแหละคันมีเงินใช้ <laughs> เอออยู่ไสก็ดีเบิดถ้ามีเงินใช้ครับ
เจ้ามือที่ไปคอยอีก
อยู่ในเมืองอยู่บ้านนอกว่าแต่มีเงินใช้ดีเบิด ม่วนเบิด ไปหากันแล้วครับตอนนี้พ่อเหมาะก็ไปหยอกลูกไส้หลานแล้วอยู่บักเสก แม่โสทานเยอะอ้วนขึ้นนิดนึงกำลังสวยค่ะ หนูน้อยเมกาน่ารักจังเก่งค่ะลูก
เขาเที่ยงไม่ได้กินหรอกกินแต่ข้าวเช้ากับข้าวแลง
เอาเอา
แม่งอันนี้มันเหม็นเนาะ
จริงที่สุดพ่อสิงห์ อยู่เสกกระต่ายเนี่ยมีเงินยังวะ แต่ก่อนน้องบัวบาน กว่าข้าวเหนียวเนี่ยนะแต่ก่อนน้องบัวบานกว่าข้าวเหนียว
กวาด
อ๋อกวาดข้าวเหนียวเอามาแล้วครับบักขี้ดื้อข่อยมาแล้ว
มันตัดไงวะ
กินบ่เท้าเอาวะ
อ้วนขึ้นนะฮะ
ทุเรียนเอาบ่ คือว่าเอาเลยเอาบ่
กินเลย
คันเจ้าสิกินก็สิให้เอาไปให้
อิหยังกินทุเรียนบ่เจ้า ฮะ
ทุเรียน
แซ่บบ่
เจ้าเลยมักเรียน
ฮะ
แซ่บดีด้วยล่ะ
แซ่บแห้งบ่
มันกำลังกรอบนอกกรอบในไง
โอ้กรอบนอกกรอบใน
เนี่ยกินผู้เดียวบ่แซ่บ
กินผู้เดียวบ่แซ่บแบ่งกันกินเอาเลียก่อนเลียก่อน
แบ่งกันก่อน
<laughs>
เอาแบ่งกันก่อนเด้อ
ดูดออกก่อนดูดออกก่อน แต่ก่อนผมจะกินตำส้มตำได้ต้องให้แม่นะฮะดูดออก
เขาก็เป็นด้วยกันได้สิ
เออ
แต่ไม่หน่อยพ่อเขาเนี่ยต้องดูจับหุ้งว่างไว้ขอบถ้วย
FC เคยไหม เคยไหมฮะสมัยแต่ก่อนเนี่ยเวลากินจะกินอะไรที่มันเผ็ดเนี่ยจะให้พ่อแม่นะฮะดูด ดูดให้กินก่อน เห็นแต่หนาลูกเห็นแต่หนาขอบขั้วบ่เห็นหนา
เคยกินข้าวยำบ่
คนไหลสดเนี่ย
เคยกินข้าวยำบ่
เอ้า ทำไมตาผมแดงๆครับ
ฮะสิง
เอายำใส่ใบตอง
หนูมากมาก
ข้าวยำเอียง
ไปแอบกินของหลาน
ยำยำแล้วก็ต้มใส่ใบตอง
กินข้าวน้ำกัน
แล้วก็ไปหมก
อันนี้เป็นทุเรียนฮะ
หอม เนาะ
มันหอมจ้ะ
เคย
มันหอมเหมือนเหล้า
ใช่ไหมแม่ก็จะเอา ส้มตำมาดูดเสร็จแล้วก็จะ
วางขอบถ้วย
<laughs> บอกว่ากับตัวแล้วเนี่ยเขาปากก็นี่แล้วอีแม่เนี่ยก็เห็นดู แต่ว่า ก็ไม่รู้สึกแบบว่า คือขยะแขยงหรือว่า
ให้เล่น
รู้สึกรังเกียจนะครับ
ให้เสกกินน้ำไปให้เสกป้อนเสกไป
รู้สึกดีซะไปนะ ที่แม่
ป้อนปูน้ำ
ทำให้ มันมีรสชาติที่ซอฟต์ลงนะครับ
ให้ปูกินน้ำลูก
สมัยเป็นเด็กน้อยดอกหว่าสมัยเป็นเด็ก แต่โตมานี่ <laughs> บ่รู้นะ <laughs> โตมาจะให้แม่มาดูดตะบงฮงให้กินนี่ <laughs> น้องแม่เนี่ยเลยพี่น้อง <laughs> ทุเรียนแข็งครับแข็งแข็งแต่ว่าอร่อย
มันแก่
มันแก่อร่อยฟังเสียงฮะ นะ อร่อยมาก เคยเอาไปล้างน้ำ อ๋อให้แม่เอาไปล้างน้ำใช่ไหม
แต่ว่าคันเฮาสิล้างน้ำเฮาก็บ่ต้องตำเลยเนาะน้องว่าบ่
ของผมนี่แม่ดูดออกนะครับแล้วแม่ก็มาป้อนอร่อย
หรือมันบ่ได้รสชาติบ่ แล้วก็พัฒนาเป็นส้มตำไม่ใส่พริก แล้วก็ตำแบบบ่ใส่พริก
น่ะแล้วก็เอาส้มตำมาข้นยังน้ำปลา
อืม
ข้นใส่น้ำปลาให้กิน เคยครับเวลาเผ็ดต้องให้แม่ ดูดก่อน สมัยเป็นเด็กเรายังไม่รู้อะไรเลยกินได้
เขายำนี่แห้งแสบแห้งมักแห้ง เขามายำให้พ่อเขาอันผู้ใดยำน้ำบางแดงๆเนาะ
ลองใส่ใบตองเอาไปบวช แต่มันแข็งเนี่ยมันไม่ได้เดะ
ปาดทุเรียนออก
บ่
ปาดไอ้ตรงขาวๆมันเนี่ยออก
เอาบ่
อร่อยครับถ้าทิ้งไว้สักประมาณ2 วันนะ
เขาจิ้มถึงหมองซุกเด้
แต่พอดีแม่บ้านผมใจร้อนไปนิดนึง
ไม่เป็นหยังล่ะ ตัวบกม่วง
ยัง บอกม่วงบ่กินตัวที่โอ้ยแบบใดมันสิบ่จางมันน่ะ
ตกใจไปเลยเป็นยัง ไม่กิน ติเผ็ดนี่อร่อยอร่อย
มันก็กินหมกม่วงไปตัวที
หาคน
บ่กินหมกในกันนั่งลงกินไปต่ออีกนั่งลงกินไปต่ออีก
เอี่ยง BUABAN อ่ะ
กินหมกม่วงสิเบิดหน่วย
โอ้ลืมเห็นหนังแม่บ้านเลย
ม่วง มีแต่เนื้อมันมีแต่เปลือก
เนาะ
เปลือกมันหนา
นุกก็ว่ายังไงนุกผ่านแห้ง
กินข้าว แล้วผมนี่เป็นคนที่สะพาย
นุกเห็นเลยบอกยังไงแต่เปิดออกไปอ่ะ
ในนี้จะมีอุปกรณ์ถ่ายวิดีโออยู่นะครับพวก
มีเม็ด
power bank พวกอะไรต้องสะพายตลอด
แม่ขอจานแม่ขอจานแล้ว
ไม่งั้นลืม
ลูกมึงเฮ็ดไหม อุ้ยเหี้ยหมด
เป็นยังกันละสู
อุ้ยเหี้ยหมดเหี้ยหมด
เป็นยัง
เอาจานยกสด
อ่า
เหี้ยหมด
โอ้ยเลียเลียเลียทั้งจานเลย
เต็มเสือเลย
เฮ็ดไปตัวเถียงเนาะ
คนไปเล่นเนาะปุ่นปุ่นปุ่น ปุ่นเหี้ยหมด
ดูเลียเลียครับ
เหี้ยตั้งแต่หน้าบ้าน
ยก ปากไว้เต็มปากเลย
งูเต็มปากเลยดู ดูเต็มปากเลยเดินมาแล้ว
บ่แล้วยังสั้นยังสั้น
เพื่อ หมด
มันแสบแน่แม่มันแสบแห้ง
หมดแน่ บางไป
ไปหนี
เต้นเต้นเต้นเร็ว
อยากเต้นอยากเต้น
กี่ดื้อเนาะ
เปิดเพลงเปิดเพลง
ไปหาเพลงแล้ว
อย่าไปบอกเสกไปบอกเสก ไปบอกเสก
ของแข็ง
หมดแล้ว
แข็งมากแต่ว่าอร่อย ต้องใช้มีดผ่ากินนะครับเพราะว่า
บ่ได้ไปซื้อปลาแดกกัน
ตัดฟันนะครับตัดฟันไม่งั้นมันเคี้ยวยากครับมันจะติดฟัน
ที่เขาเฮ็ดอันนี้ไหมเนาะ ปลาแดกไหมอันเก่าไหมแม่
กระทำแซ่บ
เดี๋ยวหนูไปซื้อกัน เอาแบบมีตัวเนาะ
มันไม่โตทำเลย
ล่ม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 
เชื่อมอร่อยเสกสิทธิ์แกล้งน้อง
กินไปแล้วก็
บ้างไหมคะ
สมแล้วก็เท่ตัว
แกล้งน้องยังไงครับอ๋อแกล้งยังบัวเหรอแกล้งครับผมแกล้ง
ตกอยู่ไปอยู่มาตกรถ
จะโดยเยอะ จะโดยว่ากินข้าวแกงไก่ใส่ทุเรียนอร่อยค่ะ
มีคนทำเขาเห็น
ได้เหรอ สมัย40ปีก่อนทุเรียนมีพันกระดุมชะนี หมอนทองก้านยาว ทุกวันก็มีนะฮะทุกวันก็มี
มันทองกระจิบบ่
หนุ่มอเมริกาน่ารักไปแล้วครับ
โอ้ยขนมก็กินบ่เบิด
หลอกให้เขาแกะ
อ่ะ
พอแล้วน้ำหนักเกิน
น้ำหนักเกินโอ้เกินแล้วอ่อน
กินข้าวเหนียวน้ำ
คุณหนักกี่กิโล
72
72 กิโล
อีกเดือนป่ะ
แม่ออก75
คนหนูบอก
ฮะ
ตอนออกลูกแฝด
75
ตอนออกลูกฟ้าแฝดน่ะไปน้ำหนักหา75
แม่นะ75 กิโล
ลูกออกมาเหลืออยู่เท่าไหร่55แล้วก็ลดลงลดลง
สองคนหนัก20 กิโลนะ โอ้หาอะไร
ลูกแฝดก็ไม่ค่อยตัวใหญ่หรอก
อีหลีเหรอ
โอ้มันหนักน้ำค่ำเนาะ
นักลูกมึงอะ
หนักน้ำด้วยน้ำค่ำแมนแมนแมน
ทีนี้สองคนออกมาคนละ3 โลคนละ
ก็ถามดู
อาเสก3 โลนึงอาเสก3 โลอะไร 3
บัวบานขันบอกออกก่อนหอด3 โลอยู่
ทุเรียนต้องใช้ มีดปอกเอานะครับ
ตัวนี้บอกว่าเดี๋ยวบำรุงยาวกว่าฉัน สุดท้ายมูอยากเอง
ก่อนคลอดข่อย74 กิโลปาดเข้ากันกันตัวนี้
กินข้าวกับประเดี๋ยวพอกันกินก่อน
เนี่ยเขาอยากจะ 75 76 หรอเขาว่า
ออกมายาวสุดเลย
เพราะ เขากินทุเรียนหลายบท
ทำคลิปเผาทุเรียนบ้างสิพ่อสิง
เขาทั้งลูก
เผาให้มันหอมเหรอ
เขาไม่เลย ทั้งลูก
อ๋อมันจะหอมบ่
พริกนี่คือเพชรเหรอวะ
มันจะหอมบ่ ฮะ เผาทุเรียนไหมมันจะหอมบ่
ลองดูอะเผาทั้งลูกเลย
หอมอยู่วะ
เขาให้ใหม่ได้เลยเหรอเขามาปาด
ฮะ
กูก็เลยตรงไหน
เผาไหมน่ะ
หน้ายายหนอมไง
เผาทั้งเปลือก
เผาทั้งเปลือก
อืม
มันจะหอมเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
มันหน้ายายหนอมลงไปนะ หน้าพญายสิงแกะนะ
แม่เป็น แม่เอาค่อยไปใส่นี่
เราหน้ามาทำไง
บ่หายป่ะแม่
มันนอนเฝ้าเนาะ
มันเผาเอา กินกรอบๆน่าอร่อยนะใช่ครับหายากมากทุเรียนกรอบอย่างเงี้ย
เจอรถของเขาป่ะ
ซุปคือซุปบักมี่แซ่บ
มีด้วยเหรอ
ไม่ใช่บ่ เผาทุเรียน
เขาเคยเห็นแต่ผัดใส่ไก่
ช่องพ่อมะ คุณพ่อน่ารักดีนะ ถึงตีป่ะ ฮะ
อืม
ตำทุเรียน
อยากแกงในร้านห้องก็คือ
อ่อนตำทุเรียน
ลองอ่ะ
บ้าบ่มันเป็นคนละรสชาติเลย
นี่หยัง
ไอ้สิมันห้อง ห้องให้ร้านห้องนะ
โอเคครับทุกครับ เดี๋ยวขออนุญาต ไปทำธุระอย่างอื่นต่อนะฮะ คิดถึงช่องพ่อเมาะเร็วๆนี้ครับผม coming soon
ลองห้องดังๆมาสิ ลองห้องดังๆ
อันบอสุกเอาไปเชื่อมใส่กะทิหรืออ๋อ ฮ่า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  <laughs> มีหัวเราะอีก โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับที่รับชมเดี๋ยวขออนุญาตไปทำ ธุระนะฮะอย่างอื่นก่อน ครับอาบน้ำพาลูกเข้านอนก่อนครับขอบพระคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่อง
พอไปนั่งกินแล้วมันกินหมดแล้ว
FADSIAM ด้วยครับผมสวัสดีครับ